สวัสดีครับ วันนี้ผมจะนำพระหล่อปั๊มก้นกึงอุดกิ่ง หลวงพ่อเคนวัดถ้ำเขาอีโต้รุ่นแรกและรุ่นเดียวมาให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ หลักการดูเบื้องต้นก็จดจำ พิมพ์พระให้แม่นๆ จดจำใบหน้าหลวงปู่ไว้นะครับ ตรงก้นนะครับ ตรงก้น ของพระหล่อปั๊มเนี่ยก็จะเป็นวงเดือนนะครับ แล้วก็จะมีอุดกริ่งเอาไว้ทุกองค์นะครับ ฐานของพระเนี่ยก็จะเขียนชื่อหลวงพ่อไว้ชัดเจนก็คือหลวงพ่อเคน อันนี้ผมได้แนบภาพประกอบไว้ด้านข้าง เพื่อจะให้ดูได้ชัดๆนะครับว่าพุทธลักษณะของพระองค์เนี้ยเป็นอย่างไรนะครับ ใบหน้าหลวงปู่เนี่ยโดยเฉพาะดวงตาเนี่ยจะนูนเป็นเม็ด นะครับ จะนูนเป็นเม็ด ตรงใบหูจะเห็นร่องรอยของการปั๊มแล้วก็ตัดเนี่ยคมชัดมาก นะตรงฐานด้านหลังก็จะเขียนชื่อวัดเอาไว้ก็คือวัดถ้ำเขาอีโต้นะครับ เดี๋ยวผมสโลว์ให้ดูชัดๆอีกทีหนึ่งว่า พระองค์นี้มีความคมชัดสวยงามมากขนาดไหน เป็นเนื้อทองผสมกระไหลทองนะครับองค์นี้ มองเผินๆเนี่ยเหมือนทองคำเลย เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นจมูกเอ่ยการเก็บงานเอ่ย มีความสวยสมบูรณ์มากๆพระองค์นี้ มีในรายการประกวดของพระเครื่องจังหวัดปราจีนบุรีนะครับเป็นพระที่มาตรฐานสากลแล้วก็สามารถเช่าหาบูชาได้อย่างสบายใจนะครับ ครับ วันนี้เบื้องต้นก็ประมาณนี้ก่อนจริงๆพระหล่อปั๊มหลวงพ่อเคนก็ยังไม่มีของเก๊แต่ว่าอนาคตเนี่ยไม่แน่วันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ